ครับบริเวณนี้เราจะสร้าง สวนหย่อมเล็กๆนะครับตกแต่งหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านหน้าบ้านเราเนี่ยนะ ก็ใช้เนื้อที่ประมาณสัก สี่ตารางเมตรตารางเมตร นะสี่ตารางเมตรหรือห้าตารางเมตรหกตารางเมตรกว่าๆประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดก่อนนะครับ ก็จะทำขั้นตอนกันต่อไปนะครับ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms.
นะครับก็วัสดุที่นำมาใช้ก็ หลากหลายนะครับหลากหลายมีทั้งยางรถนะครับยางรถยนต์ แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่นำมาเป็น ส่วนประกอบก็คือ ปั๊มน้ำเล็กนะครับปั๊มน้ำเล็กนะครับ ก็ สำหรับ ใส่ตู้ปลานะครับตู้ปลา เราก็นำมา พลิกแพลงนะครับพลิกแพลงประดิษฐ์มาเป็นปั๊มน้ำเพื่อให้มันเกิด ธรรมชาติของ สิ่งที่เราจะจำลองมาก็คือน้ำตกนะครับ นี่ก็ เป็นความสุขเล็กๆนะครับ พันไม้ก็หลากหลายชนิดนะครับ กวักเงินกวักทองว่านเศรษฐีนะครับ แล้วก็ถุงเงินถุงทองนะครับ สิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือเศรษฐีวิลสันนะครับ สองต้นนะครับ น้องแมวนะครับ อันนี้ก็คือเบื้องหลังการ จัดทำนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อ่าเรียบร้อยไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นเราจะ ปล่อยน้ำนะครับปล่อยน้ำลง น้ำตกตรงนี้นะครับ ก็เป็นมุมพักผ่อนอีกมุมหนึ่งหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านตรงนี้ รถลูกชาย หน้าบ้านเรานะครับ แต่งเสร็จแล้วเราก็จะ ปล่อยน้ำลงนะครับปล่อยน้ำลง ก็ใช้งบประมาณก็พอสมควรเหมือนกันครับซื้อก้าไม้ต้นไม้ มาประดับตกแต่งนะครับ และเศษวัสดุเหล่านี้ก็หาตามบ้านนะครับ ติดตามชมต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการเปิด นะครับ ทำการเปิดน้ำ น้ำตก น้ำตกธรรมชาตินะครับ น้ำไหลแล้วนะครับ เราจะ เข้าไปดูใกล้ๆนะครับดูใกล้ๆเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ นี่ก็เป็นสภาพน้ำตกจำลองนะครับ นำมาไว้ที่หน้าบ้านนะครับ ก็ จะมีน้องแมวน่ารักนะครับสามตัว นะครับ เป็นแมวตุ๊กตา จัด แบบ ประหยัดประหยัดนะครับ ก็หมดงบไปประมาณ ซื้อกาไม้นะครับแพงที่สุดก็คือ เศรษฐีวิลสันนะครับสองต้น ก็คงจะอุบไว้ก่อนนะครับงบประมาณ นี่ก็คือ สวน สวนหย่อมหน้าบ้านนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะใช้เวลาเพียงเท่านี้นะครับ ก็เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการจัดสวนหย่อมหน้าบ้านนะครับ ก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ คงขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับและก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ